พฤติกรรมที่ทำให้ฮอร์โมนเพศชายร่วงอย่างรวดเร็วนี่นะครับ อันที่หนึ่งเลยคือความเครียดครับดังนั้นหมอเจอคนไข้หลายคนเลยที่เกิดความเครียดนี่นะครับ เราพบว่าฮอร์โมนเพศชายจะลดลงแค่ชั่วคราวนะ และก็ทำให้เขาเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ แล้วก็อ้วนขึ้น แล้วก็เหนื่อย แล้วก็เบื่ออารมณ์ซึมเศร้านะครับ อันต่อมาที่ผู้ชายนิยมเนี่ยนะครับก็คือการดื่มเหล้าดื่มเบียร์ครับเหล้าและเบียร์นี่นะครับเป็นตัวการที่ทำให้ฮอร์โมนเพศชายเปลี่ยนไปเป็นเอสโตรเจน ดังนั้นเวลาที่เขากำลังวัยรุ่นวัยอะไรเนี่ยครับร่างกายเขากำยำจากการที่เทสโทสเตอโรนสูง แต่พอดื่มเหล้าดื่มเบียร์ไปสักระยะหนึ่งครับ5 ปี 10 ปีเราเห็นว่าเขาเริ่มทุ้มๆเขาเริ่มอวบๆเขาเริ่มฉุๆเหตุผลเพราะว่าเอสโตรเจนที่เกิดขึ้นนี่นะครับก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยอ้วนขึ้นสะสมไขมันมากขึ้นเต้านมโตขึ้นนะครับผิวพรรณเกลี้ยงเนียนเรียบขึ้น หน้าก็จะบวมๆฉุๆยุยๆนะครับซึ่งเอสโตรเจนในผู้ชายเนี่ยมีประโยชน์แต่ไม่ควรจะมีมากประโยชน์ของเอสโตรเจนในเพศชายเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการทำงานของสมองความแข็งแรงของกระดูก แต่ถ้าปริมาณมันเยอะเกินไป มันจะส่งทำให้อ้วนแล้วนะครับเต้านมโตขึ้น เราพบว่ามันสัมพันธ์กับภาวะต่อมลูกหมากโต รวมไปถึงเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากในระยะยาวด้วยครับ